สวัสดีค่ะ แสงดาวมาแล้ว วันนี้ก็จะพาเข้า วัดชม วัดศรีสัทธาราม วัดศรีสัทธารามก็อยู่ที่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรเหมือนกันค่ะ ที่วัดก็จะมีโบสถ์จระเข้นะคะ โบสถ์จระเข้โบสถ์จระเข้สวยงามมาก มีรูปจระเข้รอบโบสถ์เลย เราจะเดินเข้าไปในโบสถ์กันนะคะไหว้หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อดำรอบๆวัดก็จะมีแม่เอ้ยแม่น้ำมีแม่น้ำแม่น้ำอะไรไม่รู้แม่น้ำยม
แค่ตรงไหนอะ
โอ้โหนี่ไง วัดโบสถ์จระเข้ดูสิ สวยงามนะ
ไม่สวย
สวย
ไม่สวยแค่ก็ไม่
นี่ไง เราจะมาตรงนี้เลย
ไหนอะแค่
ข้างในข้างในข้างในมีจระเข้อยู่ข้างในด้วย
จระเข้ตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวปลอมอยู่ข้างในที่เราเคยลงไป
อืมไม่เห็นมีตัวจริงไง
มีสิลูก
ไหนบอกว่ามีตัวจริงไง
เราเราเออมีมีมีนี่ไง
ไหนอะไม่เห็นมีตัวจริงเลย
นี่ไงนี่ไง มีสิ
มันคือตัวจริงหรือตัวปลอม
เบบีเรา อืม โบสถ์
อืมมันไม่เห็นมีจระเข้เลยมันมีจระเข้ตรงไหนอะ
ข้างล่างโบสถ์จะมี เอ่อเก็บ
จระเข้ตัวจริงหรือตัว
ของเก่าด้วยนะ
ตัวจริงหรือตัวไม่จริงตัวจริงหรือ
อ้าว
ตัวจริงหรือไม่ใช่ตัวจริง
ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้เราก็มาขอพรหลวงพ่อเราก็หลวงพ่อดำเนี่ยเห็นไหม
ไหนบอกว่ามีจระเข้ไม่เห็นมีเลย
อืม เรายังไม่ได้เดินไปดู โอ้